เรื่องของการจอดรถ การจอดรถที่เป็นปัญหามากที่สุดเป็นปัญหาคลาสสิกเลยไม่ว่าตามสถานที่ต่างๆที่เป็นที่จอดสาธารณะเนี่ยนะครับในห้างในสนามบินหรือว่าที่ที่มีที่จอดสำหรับคนพิการ
อืม อ่า
เพราะคนไม่พิการก็จะถือโอกาสว่าอ่ะพิการก็ได้อยากให้จอดตรงนี้มันสะดวกสุดนะครับมันก็เลยมีภาพหลายๆ
โอ้โห
ครั้งอย่างกรณีล่าสุดที่เป็นประเด็นร้อนดราม่ากันอยู่ มีรถหรูเลยนะครับขับรถแพง
อืม
แต่เขาก็ลงมาเลื่อนรถและทุกอย่างเนี่ยดูไม่ใช่คนพิการใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
ดูเป็นผู้ชายที่กำยำล่ำสันแข็งแรง ลงจากรถตราม้า
อ่า
คันนี้ก็ 3-4 ล้านอยู่ลงมาเลื่อนที่จอดแล้วพอรปภ.มาห้ามไม่ฟังก็สะบัดตูดเดินขึ้นไปคือเข้าอาคารไปขึ้นเครื่องไปทำธุระโดนล็อกล้อแบบนี้
อืม ค่ะ
มันมีคลิปมันมีภาพ
อ่า
และมันชัดเจนว่าตรงนี้เนี่ยเป็นที่จอดสำหรับคนพิการนี่คือชั้น 3 ของสนามบินสุวรรณภูมิ
ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมา บอกแล้วชี้แจงแล้วรปภ.เดินเข้าไปหาก็แล้วแต่ผู้ชายคนนี้ผมก็ตั้งข้อสังเกตแล้วกันอาจจะพิการหูหนวก
อ๋อ
ก็เลยเข้าข่ายว่าเป็นผู้พิการเหมือนกัน
อ่า
ก็เตือนไม่ฟังอ่ะ พูดแล้วไม่รู้เรื่องว่าตรงนี้มันเป็นที่จอดรถของคนพิการอาจจะทั้งหูหนวกแล้วก็ตาบอดคือมองไม่เห็นเลยว่าเป็นที่จอดรถคนพิการ
หรือพยายามตาบอดพยายามไม่เห็นคนอื่นและที่สำคัญขับรถย้อนศรด้วย
ทุกอย่างอ่ะจะว่าไปแล้วเนี่ยคือพอผิด1ปุ๊บก็เริ่มจะผิด2
อื ม
3 4ตามไปหมดนะครับเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคนก็ไปตามกันว่าอ้าวแล้วทำไมสนามบินปล่อยให้จอดก็ต้องปล่อยให้จอดเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์คือมันไม่ใช่สิทธิ์มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจนรปภ.เนี่ยสิ่งที่ทำได้ก็คือแค่เดินไปบอกว่าตรงนี้มันเป็นที่จอดรถสำหรับคนพิการ
อืม ค่ะ
แล้วผู้บริหารของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิก็บอกว่ามันเกิดขึ้นบ่อยมากๆเลยเพราะว่า คนที่ขับรถแพงๆเนี่ย ด้วยความที่ค่าปรับมันแค่ 500มันแลกกับการได้จอดตรงที่ที่มันสะดวกไม่ต้องไปแย่งกับใคร
อ๋อ อืม
มันก็เลยทำให้เคสตรงเนี้ยนะชายคนนี้ที่ขับรถตามม้าเนี่ยก็จ่ายไป500คือจอดเสร็จปุ๊บก็หายไป2วันไปทำธุระแล้วก็หิ้วกระเป๋ากลับมามาเจอหน้ารถว่ามีกระดาษแปะอยู่ว่าให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ด้วยคุณจอดรถคนฝ่าฝืนจอดในที่จอดคนพิการมีที่ล็อกล้อด้วยนะครับก็เลยต้องไปจ่ายกันก็เคลียร์กันไปจบเรียบร้อยประเด็นก็คือว่า
อืม
คือไม่ต้องถามเลยอะยังไงทัวร์ก็ลง
อืม
มันเป็นเรื่องที่หลายคนบอกว่าเฮ้ยจิตสำนึกอะ
ค่ะ
จิตสำนึกสามัญสำนึกอะ
อืม
ยังไงก็ต้องมีอยู่แล้วอะอย่างถ้าเล็กซี่อย่างเงี้ยไม่มีที่จอดเลยนะ จำเป็นต้องจอดแล้วหรืออาจจะแบบเฮ้ยเครื่องไม่ได้แล้วตกเครื่องแล้ว
ค่ะ
เหลือที่จอดรถสำหรับคนพิการที่เดียว ทำไงอะ
คือด้วยความสัตย์จริงยกมือสาบานได้เลยไม่จอดเลือกที่จะไม่จอดต่อให้อย่างไรก็แล้วแต่ไม่จอดเพราะว่าถ้าเห็นว่าเป็นล็อกของคนพิการเรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ได้พิการ และที่สำคัญคือเราต้องคิดเผื่อไว้ถ้าคนที่เขาพิการจริงๆและเขาขอความเดือดร้อนจริงๆหรือต้องการความช่วยเหลือจริงๆเนี่ยและเขาไม่มีที่จอดจะทำอย่างไร วน หาจนกว่าจะเจอ
สวยมาก
จริงอันนี้ด้วยความสัตย์จริงหาจนกว่าจะเจอถ้าไม่เจอก็ไม่จอด
เอามงไปเลย มอบมงให้เลย
อันนี้คือเรื่องจริงใช้ชีวิตมาอยู่หลังพวงมาลัยจะทำแบบนี้ตลอดคุณผู้ชมสถานที่ที่เขาไม่ให้จอดเราก็จะไม่จอดแม้แต่โซเลดี้
อ่า
มีเพื่อนบอกว่าให้ใส่วิกแล้วก็ปลอมตัวด้วยความที่เราหน้าหวานก็อาจจะทำได้
เออ
แต่ไม่ทำ
ครับ
สถานที่ล็อกของคนพิการเราก็ไม่จอด อันนี้คือเรื่องจริงคุณโจจอดเหรอคะ
ไม่ครับคือผมเนี่ย ส่วนตัวเหมือนกันเป็นคนที่ขับรถค่อนข้างที่จะเคารพกฎระเบียบ
อืม
ไม่ตัดหน้าไม่ปาดหน้าใครไม่แซงคือเรารู้สึกว่าเราอยากขับดีๆเพราะเราก็ไม่ชอบคนที่ขับไม่ดีมาเบียดมาอะไรเรา
อืม ค่ะ
ต่อแถวมายาวๆนานๆเนี่ยแล้วมีคนมาเบียดอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำเนี่ยเพราะขับรถแบบเนี้ยไม่เคารพกฎไม่เคารพคนอื่นว่าเอ้ยเขาจอดรอกันมาตั้งนานรถติดทุกคนก็ติดกันหมด
อืม
ทำไมอยู่ๆคุณมาลักไก่ทำแบบนี้เช่นเดียวกันในสถานที่ถ้าเกิด เขาชัดเจนว่ามันมีป้ายว่าห้ามจอดหรือเป็นที่จอดรถของคนพิการเราก็ไม่จอดเพราะว่า
ค่ะ
คือหนึ่งอ่ะเราไม่ใช่คนพิการแล้วสองเรารู้เรื่อง
อืม
เรามีจิตสำนึกเราก็คิดเผื่อเหมือนกันว่าที่ตรงนี้เนี่ยเอาละถึงแม้ว่า ไม่ใช่ทุกคนที่ขับรถจะเป็นคนพิการก็หมายความว่าไม่ได้มีคนพิการจำนวนมากหรอกที่เขาขับรถแต่ก็มีจำนวนหนึ่งที่เขาก็อาจจะต้องขับมาแล้วจอดตรงนี้และด้วยความที่สภาพของเขาอาจจะต้องนั่งรถเข็นหรือเดิน่เหินไม่สะดวกหรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
อืม ใช อืม ค่ะ
เขาก็จำเป็นต้องมีที่ของเขาคือที่จอดรถคนพิการเนี่ยถามว่าทำไมคนถึงชอบไปจอดเพราะมันอยู่ใกล้ทางออกมากที่สุด
ใช
นี่คือกฎหมายเนี่ยเขากำหนดไว้เลยนะครับว่าตามอาคารสถานที่สาธารณะห้างหรือว่าสนามบินอะไรอย่างเงี้ยที่จอดรถของคนพิการต้องอยู่ใกล้ทางเข้าออกมากที่สุดแล้วมันก็ว่างไงทีนี้พอมันว่างปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีคนจำพวกหนึ่งที่อยู่ๆก็มาพิการตรงหน้าที่จอดรถพอดีอยากจะเอารถมาจอดถามว่าประเทศไทยเนี่ยจอดรถของที่จอดคนพิการแต่คนจอดไม่ได้พิการผิดตรงไหน
่ อืม
ไม่ผิดกฎหมายนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าที่จอดรถคนพิการไม่ใช่ที่ห้ามจอด
อื
ถ้าจู่ๆคุณขับไปจอดในที่ที่มีสัญลักษณ์หรือว่ามีป้ายบอกห้ามจอด
ม
ถือว่าผิดพรบการจราจร แต่ที่จอดรถคนพิการอาจจะผิดในบางกรณีอย่างเช่นที่สนามบินก็ถือว่าฝ่าฝืนเพราะว่ามันประกาศชัดเจน
อืม
เพราะฉะนั้นก็เสียค่าปรับไป ทีนี้พอมันไม่ใช่กฎหมายเนี่ยโทษปรับมันก็เลยน้อยนิด คนขับรถคันหนึ่ง 3-4 ล้าน ขับรถซุปเปอร์คาร์ ขับรถหรูๆ จ่ายค่าปรับ 500 แลกกับความสะดวก แล้วก็ไอ้คนด่า โอ้
อืม
500 บางคนบอกไม่สนอะ no สน no care ใครจะด่าอะไรก็ช่างมันอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ต ไม่ได้ยิน
ค่ะ
หูหนวกไม่ได้ยินตาบอดไม่เห็น
อ่า อืม
เอาสะดวกตัวเอง เห็นแก่ตัวมักง่าย ก็ทำแบบนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่อย เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยเวลาที่มีคนไปถล่มด่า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 และก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงเหตุการณ์วนลูปซ้ำๆเกิดขึ้นแบบนี้เพราะว่าไม่สนไง
เหมือนเดิม อืม
ไม่แคร์ ทีนี้ต้องไปดูนะครับว่า ประเทศไทยเราแก้เรื่องนี้ไม่ได้ และประเทศอื่นเขาแก้ได้ไหม อย่างประเทศที่เขามีกฎหมายแรงๆ อย่างสิงคโปร์
ค่ะ อ่า
เนี่ยเขาก็จะมีเหมือนกันนะครับว่าเป็นโครงการที่จัดที่จอดรถสำหรับคนพิการ ทีนี้คนที่ไม่พิการเนี่ยเข้ามาจอดได้ไหม มันก็มีแต่น้อยมากเพราะว่าไม่กล้า
อื
ที่นั่นเนี่ยโทษปรับก็จะแรงหน่อย
ม
ก็จะสูงหน่อย และเขามี call center รับเรื่องโดยเฉพาะ
อ๋อ
ไม่ใช่ไปโพสต์ประนามประจานด่ากันในอินเทอร์เน็ตนะครับ
ค่ะ
กดเลย โทรไปเลย แจ้งสถานที่เลยว่าไอ้รถคันนี้จอดอยู่ตรงนี้เป็นที่จอดคนพิการจะมีเจ้าหน้าที่มาจัดการให้เลย
อืม
แบบนี้ดีแบบนี้ดีถือว่าเป็นหน่วยพิทักษ์สิทธิ์ของคนพิการ
นี่ ดี
แล้วก็ปราบพวกคนไม่พิการแต่อยากจะพิการให้มันรู้เรื่องกันตรงนั้นเลย
ในกรณีเดียวกันเมืองไทยถ้าสมมุติว่าขึ้นค่าปรับจาก500บาทหรือแต่ละสถานที่เขาก็จะมีค่าปรับราคาที่แตกต่างกัน
ครับ
ขึ้นไปเลย30,000ถ้าคุณจอดในที่จอดรถของคนพิการจ่ายไปเลย30,000 70,000 120,000ได้ไหมคะทำแบบนี้โอ้โห
ไม่ได้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าขนาดผิดกฎหมายอ่ะ ผิดพรบการจราจรอ่ะยังปรับได้แค่500เลย
ค่ะ โอ้โห
และอันเนี้ยมันไม่ใช่กฎหมายเนี่ย จะไปตั้งค่าปรับให้สูงกว่าการทำผิดกฎหมายก็ไม่ได้อีก
อ
เพืราะฉะนั้นเนี่ยต้องไปแก้กฎหมายใหม่เลยแหละ
ม
แล้วก็มันต้องมีมาตรการที่เหมือนสังคมน่าจะต้องลงโทษให้มากกว่านี้ไหม คือถ้าเกิดอาศัยกฎหมายไม่ได้ มันได้แค่500หรือมันปรับเกินความเป็นจริงมากๆไม่ได้เนี่ย สังคมมีมาตรการแซงชั่นหรือว่าจะให้บทเรียนกับคนประเภทนี้ยังไงบ้างเพราะว่าหลายคนเนี่ย
อืม
คือพอเห็นว่าตัวเองโดนโพสต์ประนามหรือว่าประจานเนี่ย ก็จะใช้สิทธิ์ว่าฉันเสียหายฉันจะฟ้องหมิ่นประมาทบ้าง หรือบางคนมันมีนะครับว่าแบบจอดตรงเนี้ยมาตั้งหลายปีแล้วสมมติไปห้างเนี่ยจอดตรงเนี้ยไอ้ที่จอดรถคนพิการเนี่ยไม่เคยมีปัญหาเลย
อืม ค่ะ
วันดีคืนดีมีใครไม่รู้บ้าที่ไหนไม่รู้มามีปัญหาที่ฉันจอดตรงเนี้ย ทำไมอ่ะไปจอดแล้วมันหนักใครหนักตรงไหืนของใคร
อ ม
มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ไปอีกคือที่ผ่านมาเนี่ยที่ไม่โดนด่าไม่ใช่ว่าคนเขาไม่ด่านะแต่อาจจะคือความอดทนของแต่ละคนมันอาจจะไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ อืม
เราอดทนได้มากเราก็ด่าในรถ
ค่ะ
มักง่ายบางคนบอกฉันก็อดทนไม่มากหรอกโพสต์มันซะเลย
โพสต์ด่า
โพสต์ด่ามันซะเลยทีนี้มันก็เลยมีลูกคู่มีทัวร์มาลงเยอะๆการที่คุณไม่โดนด่าก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ถูกด่านะครับเพียงแต่ว่าเขาด่าคุณแล้วคุณไม่เห็นแค่นั้นแหละใช่ไหมืแต่จริงๆอ่ะน่าจะรู้อยู่แล้วล่ะแต่เราให้ความเป็นธรรมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าที่จอดรถคนพิการเนี่ยที่จอดรถคนพิการ
อืม อ ม ค่ะ อ่ะ
เขาจะครอบคลุมไปถึงผู้สูงอายุด้วยนะครับ
อ๋อ
แต่ไม่ใช่ว่าโอ๊ยฉันแก่แล้วมนุษย์ลุงมนุษย์ป้าบางทีก็พูดยากคำว่าผู้สูงอายุหมายความว่าลงจากรถปุ๊บ
อืม
ต้องให้เล็กซี่ทำท่าเดินไม่ไหวอ่ะ
โอ้โห
ต้องมีไม้เท้า
ส่วนใหญ่จะทำเป็นคนท้องมากกว่า
<laughs>
<laughs> จะทำแบบสาวสาวท้องประมาณ8 เดือน
อันนี้ก็ได้อยู่นะ
แบบนี้
สาวท้องที่จอดรถแบบ
ใช่จะทำแบบ
ผู้หญิงท้องขับรถอ่ะ
ไม่ไหวแล้วหนูจะคลอดแล้ว
เนี่ย
ที่ดีที่สุด สามัญสำนึก
จริง
เป็นสิ่งสำคัญ ปรับปรุงสันดานในเมื่อถ้าสันดานเนี่ยมันปรับไม่ได้สันดอนที่มีอยู่มันก็คงปรับไม่ได้เช่นกันสิ่งที่ทำได้ค่ะคุณผู้ชมขามันเริ่มจากตัวคุณเองถ้าคุณทำไม่ได้คุณพิการทางใจคุณพิการทางสมองคุณพิการทางความรู้สึกให้คนประนามแบบนี้คุณชอบไหมคะ
ว้า โตมาได้ยังไงโตมายังไงใช่ไหม
จริง ขอไปรับจ้างด่าดีกว่าค่ะ นะ
<laughs> เตรียมไว้เลย
ถ้าเจอเรื่องราวแบบนี้ขอด่า